สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แหละมากไอ้เพิ่นมีสิพาพี่น้องมากินกุ้งเผาตัวไงเผาห่อนๆเลยจ้าพี่น้องเห็นบ่นี่นี่นี่มาเด้อจ้าพี่น้องมาใส่น้ำจิ้มเบิ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
อืม
เบิ่งฮือคนๆเลยจ้าพี่น้องเอ้ยแหละบ่ได้มาเช่นเดิมพี่น้อง
สุด ยอด
พี่
แดดก็ร้อนเอาไป
บักหลายตัวเอาคนละตัวมึงพี่น้อง
อืม
อืม
ก่อนอื่นก็เกะหัวโอ้มันมีไข่ไหมไข่หรืออะไรเนี่ยข้างในเนี่ย มันกุ้งมันกุ้ง
ไม่รู้ มันกุ้งมันกุ้งอุ๊ย
มันสุกแล้วดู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 
อ้าพี่น้องเบิ่ง ห่อนๆอยู่จ้า
อุ๊ยอุ๊ยนั่นมีร่วงมีร่วง ไหนลองชิม
เขาบอกว่าเนื้อเน้นๆเลยนะ
อืม ไม่ได้ มาไกลด้วยเนี่ย
เออแซ่บอ่ะ
<laughs> ไม่ได้ซื้อแถวนี้
มึงน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้าบ่ใส่สารกันบูดพี่น้อง
จ้า ซื้อไปแล้วเอาไว้ในตู้เย็นเด้อ บางคนวางลืม
อร่อยมากเลยพี่ชาย
ไว้ข้างนอกเออ อื
เนื้อแบบว่าโอ้
ม อ่า ข้าวเช้าข้าวเที่ยงก็ไม่กินมากินข้าวนี้แหละ <laughs> ป๊าด
แซ่บ
อืม
ลืมบอกผัก
อืมกินไปแล้ว
<laughs> หอมป้อมแล้วก็สลัดพี่น้อง บักแตง น้ำแบบฝรั่ง
อืม
แซ่บแห้งบึ้ง
อืม ว้าว
อร่อยมาก เบิ่งเห็นบอกกุ้งคุยก่อน อันนี้เตามันยังห่อนอยู่นี่พี่น้อง ข้างหลังกับพี่ควันก็จะจูดปลา
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก
อืม
ก่อนกินอาหารทะเลพวกนี้ต้องกินกาแฟทุกวัน
เนี่ย
พวกเรากินกันทุกวัน
ผู้ใดมักเน้นย้ำในเรื่องสุขภาพพี่น้อง ซื้อไปให้ฝากแม่มื้อนี้ เบาหวานความดัน คอเลสเตอรอล
ผู้สูงอายุก็กินได้เด้อ
นอนสบายค่ะถ่ายง่าย
อืม เดี๋ยวไปฉีดวัคซีนอีกรอบ โดนวัดความดันอีกเหมือนเดิม วันนั้นลุ้นแบบตายฮะมันผ่านมาวะ
ผ่าน เพราะกาแฟมันช่วยได้จริงๆจ้ะพี่น้อง อืม หมดไปแล้วหนึ่งตัว หัวมันไม่มีอะไรเกือบพี่ชัย มีแต่หัว
อืม
เนื้อกับบะหมี่
หัวใหญ่ๆ
โอ้ มึงยังหอนอยู่เลยดิเนี่ย เกือบไหม้ถึงนาไปแล้วนะในรอบหนึ่ง ดังไฟไหวพี่น้อง มันไหม้ถึงนา เกือบแล้วไหม โอ้เอาแบบร้อนๆเลยสิ
สุดยอด
มันได้แล้วแหละ แต่มันก็จะฮ้อนดีไปไหน
มันจะร้อนได้ไงเนี่ย สวบเข้าไปทีสะดุ้งนี้
โอ้พี่น้องโอ้แบบ
อื ม
มึง อุ้ย บ่มีเอียงกิน
ใช่
ตัวมันใหญ่สิแต่ว่าเนื้อมันแน่น เนื้อมันแน่นดีพี่น้อง
อืม
อย่างแซ่บ โอ้ กินทางหอนทันทีแต่มันยังแซ่บ มึงอื้อเนื้อแบบเน้นๆเลยจ้ะ
มันกุ้งแม่งดูดิอยู่ทุกจุด กินแบบนี้เยอะๆไม่ดี คอเลสเตอรอล <laughs> ต้องกินกาแฟช่วยไปหน่อย
อืม สุกพอดีนี้อร่อย
ใช่ไหม มันจะหอมไหมย่างเสร็จใหม่ๆอ่ะ มาดูไป ดูเนื้อมันเด็ก ตัวใหญ่มากอ่ะ เท่าฝ่ามือเลย เราเรากินกุ้งเหมือนบ้านเราอยู่ทะเลแต่เนี้ย <laughs> อยู่ใกล้ทะเล ต้องตวยกันไปเยอะๆ
อืม หวาน น้ำจิ้มซีฟู้ดทั้งแซ่บครับ เออ ทั้งหมดนี่ห้าตัวเลยนะ <laughs>
อืม
มันอร่อยกว่ากุ้งเล็กๆอยู่
ใช่ ไม่มีกลิ่นคาว หวาน
เตานี่ยังห่อนๆอยู่เด้พี่น้อง เอาสิไปคีบยังล่ะไปล่ะไปย่างคีบแล้ว อืม บรรยากาศปลาคาดีดี ร่มดีแห้ง
อืม
ตอนกินเห็นมันกลุ่มมันแห้ง หัวมันเห็นบ่มีหยังกินซื่อๆเออตัวสุดท้ายแล้วพี่น้อง อืมบ่มีหยังอีดีที่หัวมัน แซ่บอะครับ อ่ะเอาคนละครึ่ง เบื้องพี่น้อง เนื้อมันเน่นเน่นแน่นแน่นด้วยนี่ แซ่บ
ไม่มีอะไร
บ่มี แพ็กน้ำเนื้อ งานหอนๆอยู่
โอ้ร้อนจริงว่ะ ควันยังขึ้นเลยโอ้ โอ้ ดูดิร้อนจัดเลยอะ อืม
อร่อย
อืม หมูแพงเรามากินกุ้ง <laughs> กุ้งซื้อกุ้งนี่แพงกว่าหมู
ผักและกุ้งมันแพงกินกุ้งดีกว่า อีกพูดละคำ
อ่ะ
จ้ะน้ำจิ้มที่พูดแบบว่าเอ้ยเหนียวดีเดียว
อืม ร้อน
สุดยอดพี่น้อง สุดจัดเลย กาแฟกำลังเป็นโปรเด้อพี่น้องเพื่อนสนใจทักแชทมาเด้อจ้ะ
โหเยอะมาก
คุ้มสุดคือเก้าร้อยเก้าสิบได้ต้องว่าหกกล่องนะพี่ใหญ่
ใช่
คุ้มอีหลีพี่น้อง กาแฟดีอีหลีบ่ได้โกหกจ้ะ
กล่องนึงมีสิบซองเนาะ
ใช่
หกสิบซอง
หกสิบซองหุ่นแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทเองพี่น้อง คุ้มสุดคุ้มจริงๆจ้ะ เออ อิ่มแล้วก็จุกมาก
อืม
แซ่บพี่น้องบรรยากาศดีดีจ้ะ หมดแล้วเนาะไม่มีอะไรแล้วมีแต่ผัก
หมดเรื่อง สุดยอด
สุดยอดจ้ะพี่น้องจ้าท่านคลิปนี้แหละก็แบบมิวสิกบ่มีอย่างไรจ้ะพบกันคลิปหน้าเด้อจ้ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ผู้ใดสนใจได้อจ้ะน้ำจิ้มซีฟู้ดขวดละหนึ่งร้อยบาทรวมส่งหรอจ้ะพี่น้องจ้าแล้วเฉพาะโอนเงินได้อจ้ะผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาได้จ้ะพี่น้องจ้า
จ้า สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับไขมันเบาหวานแล้วก็ความดันนะครับ กาแฟ วี เซเว่น วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมาหกกล่องนะครับมูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมโอนโอนเงินก็ได้ปลายทางก็ได้ส่งฟรีนะครับผม